ขอนอบน้อม ต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์ที่รัก พระไร้นามพ่อผู้ให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเสียงกล้าว เคารพในสัจจะแห่งความเป็นพุทธะ ทั้งหมด นมัสการพระคุณเจ้า เจริญในพระสัทธรรมความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลา ต่อสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดที่รับรู้รับทราบและรวมถึง ญาติมิตรพี่น้องกลุ่มหมอปัญญาวิมุตติรักษาทุกโรคนำโดยแม่สุรัตน์และทีมหมอทุกทุกท่าน ตลอด ทั้งสิ้น ทั้งญาติธรรมทั้งหมดที่เข้ามา ร่วมสัจกิจตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ทุกทุกท่าน การฟังธรรมเป็นเหตุให้วิมุตติหลุดพ้นได้เพราะการฟังธรรมนั้น มีความสมบูรณ์พร้อมแห่งองค์มรรค ซึ่งองค์แห่งมรรค มรรคมีองค์แปดนั้น มีความสำคัญ ที่ ปัญญา เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิปรากฏ สัมมา ทั้งหมดก็เป็นไปด้วยเมื่อสัมมาทิฏฐิปรากฏ เปรียบประดุจแสงเงินแสงทองได้ ปรากฏขึ้นมา เมื่อแสงเงินแสงทองได้แสดง ปรากฏขึ้นมาดวงอาทิตย์อุทัยไขแสงก็จะสำแดงความสว่างกระจ่างจ้า โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาฉันใด เมื่อมีสัมมาทิฏฐิเป็น เรียกว่าเป็นนิมิตหมาย ความพ้นทุกข์ได้ก็เป็นไปโดยฉับพลัน ถ้ามีสัมมาทิฏฐิปรากฏสัมมา ทั้งหมดแปดประการ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยองค์ความรู้นั่นเอง ดังนั้นเราทั้งหลายที่ได้ก็มาฟังธรรมเพื่อเติมองค์ความรู้ก็เพื่อเดินมรรคให้ถูกต้อง ไม่ผิด พลาด ออกนอกทางเรียกว่าไม่ผิดทางก็ มุ่งสู่ธรรม จะรู้แจ้งธรรมได้ในทันที ดังนั้นการฟังธรรมจึงเป็นเหตุให้วิมุตติหลุดพ้น เพราะพร้อมพรั่งด้วยองค์ แห่ง มรรคที่ชื่อว่า สัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคเป็นหนึ่งเดียวกันก็ชื่อว่าสัมมรรคสมังคี เป็นการสมบูรณ์พร้อมแห่ง การที่จะ ไปสู่เป้าหมายคือความหลุดพ้นนั้น เราทั้งหลาย ทราบหรือไม่ว่าการฟังธรรมนี้มีความพรั่งพร้อมแห่งธรรมอยู่แล้ว โดยเหตุก็คือความปกติของจิตคือ เป็นศีล ศีลคือความปกติของจิตจิตที่เป็นปกตินั่นแหละคือศีล แล้วก็ กระจายฉายแสงออกไปเป็นทางกายทางวาจา ที่เรา ให้ค่าว่านั้นคือศีล แต่แท้จริงศีล ตัวแท้ศีล เป็นตัว สำคัญหรือตัวปรมัตถ์หรือเป็นตัว ที่อยู่เหนือ เหนือสมมุติเป็นศีลที่เกี่ยวพันกับจิตโดยตรงเรียกว่า ความปกติของจิตนั่นแหละคือศีล ศีล คือไม่มีความแปลก ไม่มีความวิปริตเป็นอื่น จิตที่ปกตินั่นแหละคือศีล ความปกติของจิตย่อมตั้งมั่นไม่ไหวติง ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับนั่นคือความปกติของจิตที่พ่วงด้วยองค์ของสมาธิชื่อว่าความตั้งมั่น นั่นแหละคือสมาธิ ศีลอันใดสมาธิก็อันนั้นไม่ต้องหาไม่ต้องทำขึ้นมา เพราะศีลกับสมาธิคืออันเดียวกันนั่นแหละ แล้วสสมาธิมีแล้วขาดอะไร ก็คือขาดองค์ความรู้คือปัญญา ดังนั้นการฟังธรรมเป็นการเติมองค์ความรู้คือปัญญาเพื่อให้มรรคสมังคีพร้อม เมื่อมรรคสมังคีพร้อมเพราะมีศีลมีสมาธิมีปัญญา รวมเป็นหนึ่งชื่อว่าสมังคี มรรคที่สามัคคีพร้อมเป็นไปพร้อมชื่อว่า เป็นสัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคสมบูรณ์ สัมมามรรคสมบูรณ์สัมมา ญาณะ ก็คือความรู้ที่เพียบพร้อมเช่นนี้ รู้อะไรชื่อว่า สัมมาญาณะก็คือรู้ รู้แจ้งจิตการรู้แจ้งจิตนั่นแหละชื่อว่าสัมมาญาณะ สัมมาก็คือถูกต้องญาณะก็คือรู้รู้ที่ถูกต้องก็คือรู้รู้แจ้งจิต การรู้แจ้งจิตได้นั่นชื่อว่าอะไรชื่อว่าผล รู้แจ้งจิตจิตเป็นเช่นไรจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุตั้งต้นเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นธาตุบริสุทธิ์หมดจดเป็นธาตุว่างเปล่าเป็นธาตุ เริ่มต้นเป็นธาตุสุดจบเป็นธาตุที่พ้นจากสมมติทั้งหมด เป็นธาตุรู้ เป็นธาตุที่ ไม่ ไม่เกิดไม่ดับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นคือจิตจิตเป็นธาตุตั้งต้นชื่อว่าต้นธาตุต้นธรรม ชื่อว่าธรรมธาตุจิตเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม นั่นแหละเป็นธาตุดั้งเดิมชื่อว่าเป็นธาตุดั้งเดิม จิตไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับชื่อว่า อมตะธาตุ จิตที่ไม่อาจปรุงแต่ง ไม่อาจยังให้เกิดหรือสลายหายไปนั่นชื่อว่าเป็น อสังขตธาตุจิตนี้เป็นธาตุว่างเปล่า เป็นสุญญตาธาตุเพราะไม่อาจมีอะไร ไป เป็นอัตตาขึ้นมาได้ไร้ซึ่งความหมายแห่งความเป็นอัตตานั่นชื่อว่าเป็นสุญญตาธาตุว่างเปล่าใช้บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรแปดเปื้อนผสมลง คงความบริสุทธิ์อยู่เช่นนั้นตลอดมาและตลอดไปความเป็นเช่นนี้ชื่อว่าวิสุทธิธาตุ ธาตุที่พ้นจากสมมติทั้งหลาย ไม่อาจมีภาษาใดไป ให้ความหมายได้ตรง เพราะเขาเป็นของเขาอยู่เช่นนั้นจึงไม่อาจใช้ภาษาใดอธิบายความจริงนี้ให้หมดจดได้ เพราะเหตุว่า พ้นจากสมมติทั้งหลายพ้นจากภาษาพ้นจากอาการพ้นจากสังขารพ้นจากรูปธาตุนามธาตุพ้นจากขันธ์ห้า ความเป็นอย่างนี้พ้นทั้งหมดพ้นทั้งสิ้นพ้นโดยวิเศษชื่อว่าวิมุตติธาตุ วิมุตติธรรม ความเป็นอย่างนี้เป็นธาตุตั้งต้นที่กล่าวแล้วและก็เป็นที่สุดจบ จึงธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งหลายมีจุดเริ่มต้น สังสารวัฏมีจุดเริ่มต้นที่ใดสังสารวัฏมีจุดสิ้นสุดที่นั้น ที่เริ่มต้นกับที่สุดจบเป็นที่เดียวกัน นั่นคือเรียกว่าเป็นที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งธรรมชื่อว่านิพพานธาตุ ทั้งหมดนี้มีอยู่ที่จิต ดังนั้นการที่จะรู้แจ้งธรรมก็คือการรู้แจ้งจิตรู้แจ้งจิตได้ด้วยการฟังธรรมนั่นแหละ การฟังธรรมเป็นเหตุ ให้รู้แจ้งจิตรู้แจ้งจิตได้ก็จะนำไปสู่ ความ หมดจดถึงที่สุดเรียกว่าถึงที่สุด วิสุทธิธาตุวิมุตติธรรมนิพพานธาตุมรรคก็คือการทวนกระแสกลับ ด้วยการเพิ่มองค์ความรู้สมบูรณ์พร้อม แห่งมรรคชื่อว่าสัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคปรากฏสัมมาญาณะรู้แจ้ง รู้แจ้ง ญาณที่รู้แจ้งความเป็นจริงอย่างถูกต้องชื่อว่ารู้แจ้งจิตนั้นชื่อว่าผล แจ้งจิตจิตเป็นเช่นไรจิตเป็นธาตุทั้งหมดไม่ใช่อะไรอื่น เป็นธาตุที่บริสุทธิ์หมดจดเป็นที่สุดจบแห่งธรรมชื่อว่าวิสุทธิธาตุ วิมุตติธรรม นิพพานธาตุ นิพพานธรรมนั่นแหละ พลังพร้อมแห่งมรรคผลนิพพานณขณะจิตที่ตื่นเท่านั้น ก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ ที่รวมเป็นหนึ่งณต้นองค์ความรู้จงแผ่ ความจริงแผ่องค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดนี้ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั่ว สามแดนโลกธาตุอันอันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณแห่งการให้ ดวงจิตดวงวิญญาณประจักษ์แจ้งความจริงนี้ เต็มหัวใจไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอณูใดปรมาณูใด ถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยวิชาความไม่รู้ใดจงมลายหายสิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ตามความจริงที่ได้ ประกาศไปแล้วนั้น ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุตรงเต็มหัวใจ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถาวรมั่นคงไม่กลับกรอก ไม่กลับกำเริบอีกและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่ ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้อง ทั้งหมดอันเป็นสัจจะแห่งพุทธะ หนึ่งเดียวกันหรือสัตว์คนสัตว์ปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ไม่ให้เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียว แห่ง สรรพสัตว์นั้น ยังสังสารวัฏให้หมดให้สิ้นไปในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่ อนุตอามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ